สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่แมป Escape the Supermarket Obby นะคะ วันนี้เรากะจะมาซื้อของ แต่ว่าเจ้าของซุปเปอร์มาร์เก็ตดันขังเราไว้ในนี้สิทุกคนดูสิ ก็อยู่ใน Escape the Supermarket Obby ในเกม Roblox ค่ะ วันนี้เรามาแต่งตัวแบบใหม่นะคะ เอิมรีบหนีออกไปจาก ซุปเปอร์มาร์เก็ตบ้ากันเถอะ แล้วก็โดดผ่านดมนนมไปเลยนะคะ โดดอาดึงอาดึง บ๊ายบายนะ ว้าอยากกินนมมากไปหน่อย ไปดีกว่า ก็ทุกคนใกล้ปีใหม่แล้วว้าว ขอให้ happy กันนะคะ โอ้ผ่านแล้ว โดด นี่มันมายองเนส อุ๊ย โห มายองเนสกับซอสมะเขือเทศ ที่แบบว่าใส่ เพสเข้าไป เหมือนหัวมันจะชนแบบชนเพดานนะทุกคน อ่า ผ่านแล้ว อันนี้คืออะไรเหรอ ซอสพริกกับมะเขือเทศเปล่า คือ เราไปเอาท่ากระโดดแบบไอ้นั่นมานะ แต่ว่า โอเค เราไปเอาท่ากระโดดมา โดดไม่โอเค เราไปเอาท่ากระโดดมา แต่ว่ามันไม่ขึ้นน่ะ สงสัยเขาจะไอ้นั่นให้ อะไรเนาะ ไป ไป มันบ้ามาก เออเราต้องใช้เจ้าลัง ขึ้นไปที่ท่อนะ ไปค่ะทุกคนเข้าท่อไปเลย ชุบชุบ ชุบโอ้ย เขาวงกตปะเนี่ย โอเค ไม่ใช่นะ มาแล้ว โอ้ยนี่เพื่อนเรามารออยู่ตรงนี้นี่เอง ไปไงเหรอ โดดไปเหรอ โอเค โดดไป ระยะมันได้ โอเค เหมือนไม่ได้แต่ก็ได้ เอาเพื่อนเราไปไหนแล้ววะ อ๋อ นี่ไงเพื่อนรออยู่ เฮ้ย อ่ะ โอเค ไป อุ้ย เห็นศพเพื่อนต่อหน้าต่อตา อันนี้เหมือนใบพัด พัดลมเลยอ่ะ อืม ไป มา ตามมาเพื่อน เอิ่ม รู้สึกว่าเพื่อนเราจะ เล่นออบบี้ไม่ค่อยได้มั้ง ตามมาเลยเพื่อน เข้ามาเลยไป ฉันไปก็ เออ ฉันรอนายอยู่ตรงนี้นะเพื่อนนะ โอ้ยตายอีกแล้ว
A few moments later.
เอาเอาละเพื่อนไปเถอะ โอเค เข้าท่ออีกแล้วจ้า เอ้ยนั่นมันทางที่เราผ่านมาใช่ปะ มานี่เพื่อนมานี่มานี่ ไม่มีอะไรโผล่มาใช่ไหมอืม ไม่มีอะไร ไป โอ้ยเพื่อนตายอีกแล้ว เพื่อน รออยู่ตรงนี้แหละเนาะ เพื่อนออกมาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว มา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  มานี่เลย ไป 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 ไปเลยเพื่อนไป เรา save ยัง <gasps> เพื่อนตายอีกแล้วอะเหมือนเพื่อนจะ obby ไม่เก่งนะคะ มาเลยเพื่อน นี่เพื่อนเราเองค่ะ ไปนะ ตามมา อย่าตายนะเพื่อน ฉันไป save ก่อน โอ้ยตายอีกแล้วเหรอเพื่อน ไป save ก่อนเลย
A few moments later.
โอเค เพื่อนมาแล้วจ้า โอเค มีพบเจอคนใหม่ด้วย เอออ่านไม่ออก น่าจะให้ผ่านทางอ้อม เพราะว่า hallway มันบล็อกอยู่นะคะ ไป อุ้ย เออ น้ำมันใช่ปะ ไม่ต้องรอฉันนะเพื่อน ไม่ต้องรอฉัน สงสัยเขาอยากรอแหละมั้ง เนาะ ไป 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 โอเค แล้วเพื่อนล่ะ เพื่อน เพื่อนตายอีกแล้วเหรอเพื่อน อืม เพื่อน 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 อย่าเพิ่งตายสิเพื่อน อุ๊ย อยากไปเล่นอะเพื่อน ไปกับฉันหน่อยนะเพื่อน ฉันอยากไปเล่นน่ะ อยากเล่นสไลเดอร์อะ เหมือนเพื่อนเขายังไม่มา ปึ๊บ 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 เหมือนเพื่อนยังไม่มาเลยทุกคน หรือว่าออกไปแล้วหรือเปล่า อ๋อ อยู่นั่นยังไม่ออก อ้าว ออกไปแล้ว โอเค นางออกไปแล้วแหละ อืม นางออกไปแล้วค่ะ จบ จบ งั้นเราก็ไปคนเดียวต่อเลยแล้วกันเนาะ อันนี้ห้ามโดนเงินใช่ปะ ได้เลยจ้า คือเราเคยทำคลิปคลิปหนึ่งนะคะ แบบ Escape the Barber Obby นะคะ Barber Shop Obby นี่ไงตรงเนี้ย เป๊ะเลยทุกคน แต่ว่าเราดองไว้ก็ยังไม่ได้ทำคลิป แล้วก็ยังไม่ได้โพสเลยนะคะ กะว่าจะโพสคลิปนี้ก่อนแหละทุกคน เนี่ยดูเหมือนมาก แค่สลับทางนิดหน่อยนะคะทุกคน อันนั้นก็จะเดินจาก กรรไกรไปตรงนู้นนะคะ ชึบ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 ไป โดดพลาดนะคะ โดดพลาดนิดนึง นักรบย่อมมีบาดแผลไม่เป็นไร เรียนรู้จากข้อผิดพลาดอะ บาดแผลซ้ำสอง มา ผ่านและกว่าจะผ่านทุกคน ไป ไป อันนี้คือแบบว่าเขาจะไม่ให้เราออกใช่ปะ สารกัมมันตภาพรังสีเนี่ย เฮ้ย นี่ไง มาแล้ว เย่ เอ้ย ขึ้นไปบนนั้นให้ได้นะ แล้วสไลด์ลงมา โอเคจ้า ดึง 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 อุ้ย นางยืนได้ไงอ่ะ บั๊กปะ เกมบั๊ก เกมบั๊ก โดนได้ไหม ไม่รู้ ไม่โดนดีกว่า โดนได้ไหม โดน โดนได้ไหม โดนได้แหละ อันนี้ล่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน โดดข้ามไปดีกว่า อันนี้น่าจะโดนได้แหละทุกคน ไม่มีใครเขาโดดได้หรอกนะ ฮึบ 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 โอเค โดนได้ ฉันอยากเล่นสไลเดอร์ สไลเดอร์ วี มาแล้วจ้า เฮ้ย หนูกัดสายไฟขาดปะเนี่ย เออ ตาย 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 บันไดเลื่อนพังอีก อันนี้คืออะไรอะ ห้องสมุดเหรอ ห้องหนังสือ ร้านขายหนังสือปะ ทางตันอีก ทะลุไม่ได้ด้วย คิดว่าแบบเกมจะเกิดข้อผิดพลาดทะลุได้นะคะ นี่ไง อ้าว ไม่ใช่ ที่เดิม ไปเถอะ ไปไหนดีนะ ตรงนั้นไงเจอแล้ว ท่ออีกแล้วทุกคน คนคิดแมปนี้คือเขาเป็นอะไรกับท่อ ไป ฮึบ เอ้ย ระยะมันได้ เออ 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 ตอนนี้นะคะ แทบจะไม่ใช่ SHANOMSOD และแทบจะเป็น obby กับ Simulator Girl และทุกคน เล่นแต่สองอย่างเนี้ย อืม วี อยากให้เล่นแบบไหนก็เม้นมาบอกได้นะคะ ส่วนถ้าอยากให้เล่น Blox Fruits เนี่ย เดี๋ยวจะเล่นให้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าอยากให้เล่นแบบ Squid Game นี่มันค่ายทหารแล้วปะเนี่ยทุกคน ไม่ใช่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้ว นี่มันค่ายทหาร อ่ะ ถ้าอยากให้เล่น Squid Game นะคะ ต้องรอเล่นในคอมนะคะ เพราะว่า ประตูมันล็อก ไปทาง freezer แล้วกันนะ โอเค ล็อกเหรอ โอเค โอเค เหมือนเหมือนมันจะลื่นนะคะทุกคน เหมือนจะลื่น อ่ะไม่ลื่น ได้ ก็ถ้าอยากให้เล่น Squid Game จะเล่น map แกะน้ำตาลไม่ได้นะคะ เพราะว่า หน้าจอมันเล็กค่ะ ค่ะ ตาย ตาย ตอนนี้ก็แบบว่า โอ๊ย R I P มาแล้วมาแล้วมาแล้วผ่านแล้วจ้า ไก่ โอ้ยโดนไก่ไม่ได้เหมือนเคยนะคะทุกคน อยากกินไก่ ฉันอยากกินไก่ โอ้ นี่ไง ทางที่เราผ่านมา ใช่ไหม ไป ไป อันนี้เหมือนจะเป็นไฟฟ้านะคะ คือว่า ไปลิฟต์ปะ อ่า ใช่ โอ้ เห็นศพเพื่อนต่อหน้าเลยอะ อย่างนี้เราจะผ่านไปเนี่ย ฮึบ ฮึบ อันนี้นะคะ คือว่าน้องเราดูทีวีนะคะ เขากล้องอะค่ะทุกคน เขากล้องบองบอง Channel นะคะ เข้าประตูใช่ปะ ออกประตู ออกประตู อิสรภาพ ไหนล่ะ อิสรภาพออกมาได้แล้ว โอ้โห แต่เขาก็ยังไม่อยากให้เราไปอยู่ดีนะคะทุกคน เขาเป็นบ้าอะไรของเขาเนี่ย อิสรภาพ นั่นไงล่ะ อิสรภาพ ไปเลย เอ้ย <sighs> ทุกคน ไป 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 นั่นไง นั่นคือจุด save ไปเก็บ achievement Best Award Best Award มาแล้วจ้า อันนั้นอะไรอ่ะ อยากเก็บอ่ะ อยากเก็บขอเก็บได้ไหมอ่ะ นะ เก็บ โอเค ไปดีกว่า ก็สำหรับวันนี้ โอ้ย ขึ้นไม่ได้ โอ้ย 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 โอเค สำหรับวันนี้ถ้าชอบไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ SHANOMSOD นะคะ บ๊ายบาย